มาพี่น้องครับ
พี่น้องมาเบิ่งอีหยังอะใหญ่คักแท้ค่ะ
พี่น้องครับเราสิไปเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง มาปีก่อนก็ได้ครับ มาปีนี้ก็พ่ออีกครับพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
มวยมองเก้าบ่ครับนี่พี่น้องครับมาเบิ่งครับจังเสียอะไรหรือว่าครับผม
เบิ่งนี่ค่ะ
อุ้ย พี่น้องครับผมสิไปเบิ่งเห็นละงงแง่ครับเอาบ่ได้แล้วครับ นี่ครับพี่น้อง มาครับ อันนี้สามดอกครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้อง ง่ายแห้งครับ เสียดายครับพี่น้อง มาว่าท่านเห็ดอีกแล้วครับอันนี้ดอกนี่หักแล้วครับพี่น้อง
มันบานเบิดแล้ว
โอ้สุดยอดเลย หกเจ็ดดอกครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตดึงแล้วกันครับพี่น้อง นี่ครับให้พี่น้องเบิ้งครับ อืมเสียดายครับ เอาอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ใหญ่แห้งครับพี่น้อง เอาไว้นี่ครับเป็นเสื้อเห็ดครับพี่น้อง ปีต่อไปครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านสวนมื้อนี้อยู่นี่หรือค่ะอยู่โคกอยู่ป่าคือเก่าค่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดค่ะเพิ่นว่าเห็ดออกทั้ง ห้วยเพิงพี่ละค่ะพี่น้องกาฬสินธุ์เฮาพี่ละ ป่ะค่ะไปปีนภูซอยกันค่ะพี่น้องนี่กำลังได้ใส่ตาแล้วป่ะป่ะจำทางขึ้นซอยนี่เด้อพี่น้อง <laughs> ไปเอา
โอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
พอพอดอกนึงแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่า
ร้องดังไหม อย่ายอม
เมื่อย จะเป็นเห็ดนางงัวหลายค่ะ ผู้นี่แต่ว่าดอกงามอยู่ใส่พอ
ข้างก้อนหินครับ
โอ้ยเหงื่อเข้าตาแม่ แต่ว่าโคกนี้เป็นเห็ดหนางัวทั้งเบิดบ่ ขามีอหย่างพร้อมพ่อ อันอยู่ในหัน
หยิดออก ใส่ดอก ขนาดดอกกุ้มตูมขากันยังไปแล้วเรียบร้อยเนาะได้แต่ดอก
อืมอันนี้ก็สิบ่อันนี้หรอบ่พ่อขา
อันอันแท่งเอาเนี่ยบอบอเป็นอย่างตัวนี้
อืม
บอเบิ่งแล้ว
ขาบ่ทอดอกบ้างค่ะ
เนี่ยครับ ไป
ไปค่ะพี่น้องไปหาเบิ่งดิน ดอกงามนี่ค่ะดอกนี่ ท่านได้เฒ่าซ้ำ นี่ค่ะ น่ะงามเลยบ่มีหมูเอา มาค่ะพี่น้อง
ไปแล้ว
มันเบิ่งนี่มีลูกพร้อม นางว่าไง ตั้งอยู่โอ้ยมีสะสะเอ้ย ดอกบางใหญ่เลยค่ะคุณ แต่ว่า จะเฒ่าแล้ว มีลูกความ เอาไปใส่กัน ได้บ่นี่พ่อ เอาเพราะว่ามันอ่อนอยู่ ไปค่ะ ลุยต่อ รู้พ่อบ่ได้หรอพ่อ
นี่ดอกได้อยู่
ว่าดอกนี้ก็บ่ได้พ่อ
<laughs> บ่ได้วะ
แม่น
เอาดอกพุ่น
ดอกนี้ก็บ่ได้คือกันจ้า
บ่โอ้ครับพี่น้องหลายดอกอยู่ครับเบิ่งดอกหน่อย
งามงามค่ะ ได้สิแม่นดอกนี่แหละค่ะ
ได้บ่ดอกกัน
พ่อ
เห็ดกอแดงเลยอ๋องามครับ
ให้พ่อแดงเป็นหมู่เลยเด้อค่ะแต่ว่าแบบ
นี่นี่ดอกหนึงนี่
เดี๋ยวกันไปทางพุ่นไปแล้ว
อันอันสองดอกอยู่นี่อาจจะได้แค่ดอกเดียวคือกันได้ได้ได้ดอกนั้น
เดี๋ยวได้ค่ะ
เห็ดกอแดงครับพี่น้อง หลายดอกอยู่ครับแต่ว่าเถาครับพี่น้อง
มาบ่ทัน
มาไม่ทันเห็ดยูนอยู่นี่เลยปุ่น
ดอกมันไม่กือได้หรอพ่อ
อ่าโอเค ดอกนั้นนะบ่ได้ดอกมั้งนี่ไหน
อืมแม่นว่าอีกือซะ
ไป
ก็แล้วค่ะพี่น้องมันก็ออกค่ะพวกนี้ งามๆเลยค่ะ ท่านได้มีคนขึ้นเลยค่ะพี่น้อง สวยๆเลยเดี๋ยวได้ขออย่าใส่ใส่ตาก่อน นี่ค่ะดอกหนึ่ง ไก่มูเนี่ย ที่ทั้งรุมอีกแบบนี้เด้อเด้ออยู่เด้อค่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่ง ตรงนี้กว่าพอ
เปิดเปิดต้องเปิดครับ
ตรงนี้เด้อ
นี่เด้แม่
โอ้ยอย่าเป็นพ่อเหยียบเนาะ
เดี๋ยวมันเหยียบตัวนี้
อืมโอ้ย โอ้ย คนมาขึ้นเนาะพ่อ
เข้ามาบ่หอด
มันไก่
มันสูง
มันสูง
<laughs> นี่เฮานี่แหละ ก็บอกขึ้นมาอันนี้
นี่ค่ะพี่ น้ำหนึ่งนี่พี่ค่ะ
กวดกวดเลยเด้ออย่าไปเหยียบพวกที่มันนั่นนี่โอ้ตัวนี้แห้งหมดแล้วได้บ่โหนี่
นี่ได้ได้ได้ดอกนี้ก็ได้อยู่นี่
บ่ได้ก็บ่เอา
น้ำอยู่บ่แห้งบ่ได้ว่าอันนี้อันนี้จอขามันค่ะ ที่กือจอขาค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งเนี่ยอู้ ญาติอีก็กือกินแล้วบัดที่นี่เบิ่งเนี่ยยังดอกอันนี้ ดอกใหญ่ก็หลายดอกน้อยก็ขึ้นจ้า ไปเอากระเป๋า
นี่ดีดอกหนึ่งครับเนี่ย งามๆระวังเหยียบเด้อ
งามเลย
พยายามอย่าเหยียบพวกใบใหม่แบบเหยียบก้อนหินก้อนหยังเพื่อมันหลีนะใบใหม่
งามๆเลยเด้อค่ะอันนี้เบิ่งเนี่ย งามแฮงตรงนี้
เอ้ยสวยงามเลย
ดอกนี้งามคัก พ่ออยู่ได้ยายลุน
แค่นครับ
นี่น่าอยู่ค่ะนี่โอ้สวยมาก
เห็นงามๆเลยไหม เห็นไม่ใช่งามๆครับ แม่นครับ พี่น้องเดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งเห็ดกอครับพี่น้องอุ้ย
แม่อยู่นั่นเฮ็ดอีหยังนั่น นั่นก็ตาย เฮ็ดหยัง
อันนี้เห็ดขอนครับพี่น้อง มาครับไปแกงหน่อยนึงครับพี่น้อง
เฮ็ดคอนี่หยังพ่อ
อันนี้คือเคิ่นเห็ด เห็ดกระด้างครับพี่น้อง
นั่นอยู่บ่
แต่นี้เป็นเห็ดขอนครับพี่น้อง เดี๋ยวยังมาเก็บครับเดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดกอ
นี่นี่ดอก
ทางคุณ หรือว่าเขาเอิ้นเห็ดบดเนาะ
แม่ก็บ่ฮู้
เออเห็ดบดครับเห็ดบด อ่าดอกว่างามครับพี่น้อง
แม่ได้หลายดอกอยู่เด้
มาครับ
เกียมันพอมีดอกหน่อยมันนี่ เอาอยู่บ่เฮ็ดอันนั้น
เอาละเนาะ
ถุงอันนั้นอยู่ไส
นี่น้ำพอนี่ ไปครับจะไปเก็บเห็ดบดครับพี่น้องครับ ดอกงามเลยครับพี่น้อง
นี่ละแม่ยังว่าเฮ็ดอีหยัง
นี่ อ่าดอกนี่แม่
นี่ละแม่เคลียร์ว่าหั่น
พี่น้องบ่ท่านแล้วครับดอกนี้เพิ่นเป็นท้องไผ่ผมบ่ได้ไปทำเฮาแล้วครับ เอาดอกไงครับดอกงามครับพี่น้อง
เทถุงออกมา
เอาถุงน้ำพอนี่เก็บเห็ดบด
แม่เฮ็ดบ่ดีบ่พ่อ
แม่นครับเห็ดบดครับอันนี้เห็ดบดครับพี่น้อง
เอาแพงได้กิน
โอ้อันนี้แกงครับแกงแซ่บครับ
ใส่ถุงเขาแยกกันแม่ได้อยู่แยกให้พ่อ
แยกต่างหากเลยครับเอา ปลาดอกนี้ดอกบงามครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเก็บเห็ดบดครับพี่น้อง ตัดขาพร้อมครับ
เอา
ได้เห็ดขอนไหม เห็ดขอน
บ่เฮ็ดโบดบ่
เห็ดบดไหม แกงหนึ่งหน่อยแกงหน่อยหนึ่ง
โอ้ ไป
บอครับจอดไปหันหาไปน้ำกอนเพราะมันได้มันหาอยู่
มันมีอยู่มันมีอยู่ยายลุน
จอดจอดไปน้ำหาไปน้ำกันอะไรยี่รุ่น
บ่ปาดแล้วแม่ปาดบ้าน
ดึงเอาเลยครับดึงจำจำมันจังจะบดสีครับมันสีสีจังหน่อย เอาเอาเอาเดี๋ยวเอานี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งงามๆนี่ครับพี่น้อง บด
เฮ็ดโบดเจ้
เฮ็ดบด อืม
เอาบ่เห็นเด้
ลุงก็หาอยู่น้ำมันละหาหาหาขึ้นมา
ท่านได้เห็นเราอยู่ข่อยบ่ทันเห็นเรา
ใช่ใจเพราะอยากแบกคอนมาไว้เงื่อนหมดแล้วนี่
แม่นบ่
งาน
งาเด่นมาก
มามาแห้ง จับตำตำหัวมันสีสีครับ
ดึงขึ้นมาดึงออก
นี่อันเป็นอันเก่ามันส่วนมากเพิ่นเพิ่นเพิ่นสีมาบ่ทันนะ มันสีอันนี้ก่อนนี้นะครับพี่น้องได้ ถุงหน่อยนึงครับ
มันมันได้หลายเติบไหม
ได้หลายเติบเด้ป้า
มันได้หลายเติบแหม่โบดก็ได้
ซุปนี่สุดยอดแล้ว
ก็ค่ะอยู่แถวนี้แม่นหมดแต่ว่าอัน
ก็เท่าเราบ่จักตัวนี้
ถึงออกไหมถึง
อ่า
ถึงโอ้ยเน่าดอกพ่อบ่ได้บ่เอาเมื่อล้างยากอะนะ
บ่ได้ก็บ่เด้อ มันดากยาก
ก็แช่เกลือแช่หยังอยู่แล้ววะ
นี่ดอกหนึงอยู่นี่ครับ
อืม ดอกนี้สิได้
นั่นดอกหนึ่งสีแม่นน่ะ
สิได้เงื้อน้ำยี่นี่
แม่นบ่ ใบมือเงื้อง
โอ้พอตีนละตอนแมน
พอเตะ อืมพอเตะแล้ว พอพอเห็นพอเห็นแต่ดอกนี่พอเลยคือพอคือเสียพอพอเห็นดอกนั้น โอ้ก็คือพอ <laughs> แต่ที่ติดแทงมันขาด
นี่ว่าไม่ยังขามันโคนบนละ
ไป
โอ้พอทางต่ำต่ำ
หาเบิ่งดอกอ่อนดอกหน่อยมัน
พี่น้องระวังอีหยังอะยายค่ะค่ะค่ะ
มาพี่น้องครับ พี่น้องครับเราสิไปเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง มาปีก่อนก็ได้ครับมาปีนี้ก็พ่ออีกครับพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
มวยมองเก้าบ่ครับนี่พี่น้องครับมาเบิ่งครับจังเสียอะไรหรือว่าครับผม
พวกนี้ค่ะ
อุ้ย
ใหญ่ค่ะใหญ่นี่
มันเป็นหนาเอ็ดมินใหญ่แล้วครับเจอเห็ดดอกนี้ไปหนาเอ็ดมินอายเลยครับพี่น้อง
โอ้ยคือ
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่พอแต่ว่า
โอ้โหได้บ่ได้เอาไปก่อนครับดอกใหญ่ปานนี้ครับพี่น้อง
พอแต่ว่าทั้งล่างอยากเถ่าแล้วได้พอ
ปา ดครับพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าแล้วครับ เอ
ทั้งล่างอยากเถ่าแล้วพวกนี้ค่ะ
อยกยกยกเสนาเจ้าของละโอ้ย มันใหญ่คักใหญ่แน่แต่ เอาลง
เอาเอาเอาความใหญ่ซื้อๆเนาะ
เอาความใหญ่ซื่อๆครับพี่น้อง แต่ว่ากระเฒ่าแล้วครับปาดเกือบเต็มกระตาใบเดียวใหญ่กว่าหมู่
ใหญ่ มันใหญ่ค่ะแต่
เอาพี่น้องครับดอกที่สองครับพี่น้อง ห่วย ปาด ยายมาเบิ่งแหน่ล่ะ สองดอกนี่แหม่
โอ้
โอ้ยมาพอท่านแหม่ ตัดแหน่บ่ตัดเลยบ่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ พุ่นน่ะ
ไงลุ้นสองดอกไหม
สองดอกจ้า บ่ปีว่าหันก็ได้ได้ยุ่นใหญ่ยังสิล่ะครับน้ำมูนี่ล่ะ แม่นครับนี่ปีสองมาก็ได้คือเก่าครับ
แล้วจักจักสิล้างได้บ่ได้ค่ะแต่ว่าเอาไปก่อน
โอ้แต่ว่างามแฮงครับพี่น้อง
เพราะว่ามันใหญ่นี่ค่ะพี่น้อง
ให้เขาค่ายจังหน่อย
แม่น ดอกเดียวบ่ค่ะ โอ้โห งามค่ะค่ะพี่น้องมึงเนี่ยเห็ดตะไคร้อีหลี ลงไปค่ะไม่ดอกเดียวบ่พ่อ
หาเบิ่งอีกตัวมันบ่อยู่ดอกเดียวเลยแต่เก่าอยู่เป็นหมู่เด้
ห้องบอกแล้วแม่ลุง ว่าอยู่ทางพี่
มาทางพี่เด้อออกมาทางตะวันออกเด้อ
มึงนี่ค่ะพี่น้องเฮ็ดยังนี่ เฮ็ดแป้งเฮ็ดเฮ็ดขาวบ่ ย่างขึ้นดินขึ้นด้วยบัดนี้ โอ้ย ขอพูดเอามีดตัดวะ
ก็มีตัดตัว
นี่คือไหม ขามันมาให้อีคือบ่
แทงเอาเลยครับนั่นแหละครับ
มันเป็นเห็ดขาวนี่แหละแต่ว่ามันก็บอกไงก็แต่พอ
เป็นอุดมสมบูรณ์
เห็ดตะไคร้มันอยู่โพ้นน่ะ
<laughs> นี่ดอกนี่โอ้ขาตัวนี้
อืม
<laughs> มันขาแข็งตัวไหมตัวนี้ไหม
อืมอ๋อ
ได้ขา โอ้ดอกว่างามแต่ว่าใหญ่นี่เนาะ
อืม ง่ายกว่าค่ะค่ะพี่น้องเห็ด เห็ดนาแลหมูนึงค่ะงามค่ะ นี่ค่ะ อู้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  เจ้าไปเบิ่งเห็ดเอ้ย ค่ะบ่ได้ค่ะฟ้าเฮ็ดละโงกค่ะเพิ่นได้เฮ็ดละโงกหมู่หนึ่ง
แสดงว่าเห็นละโงกยังยังยังอยู่ครับพี่น้องเพราะว่ามาปีวังหันนี่ก็ หลายครับเห็นละโงกหลาย
เอา อ๋อเห็นอยู่เนาะ
ยายลุงได้เว้ย ธรรมดาข่อยสิเป็นผู้ใดแล้วนั่น
นี่อย่าง
เอ็ตาแหละ
อู้
เจ้าละเอิ้นข่อยลงมาลงมา
นี่หางนกป่าเนี่ย
นี่เปิดเปิดไป
<laughs> เอาล่ะครับไป
งูหนึ่ง
งูแบบงามเลยครับลงไฟนั่นแหละครับพี่น้อง
โอ้ยคน
สวยงามเลยครับ
ยางสวยเลย
ในประมาณสี่ดอกครับพี่น้อง
ห้าดอกนี่
ดอกที่หาคือที่บ่ได้แล้วครับบ่เป็นน้ำเฮาแล้ว
แมนพื้นแข็งเอานี่โอ้ข้างล่างก็มีอีกนี่นี่นี่
เอากี่ตีนั่น โอ้ ย อ่าดอกงามครับพี่น้อง ไปเอาหาต่อเฮา
ไป
ไหนจังสีได้ไหมพอมันจุ่มมันจุ่มได้ไหมเนาะป่าเนาะ
แมน
ยังบ่ได้หาไก่ไหมเสียฟ้าเมื่อครับ
เฮ็ดนาแลเฮ็ดนาแลเยอะ เฮ็ดลุ้น นี่ค่ะ นี่ก็ได้หมู่หนึ่งทั้งนั้น เฮ็ดนาแลเฮ็ดนาแล สี่ห้าดอกบ่โอ้เหยียบต้นถือเหยียบต้น ดอกนี่
พี่น้องจะไม่เห็นยังครับ อึ๊บเห็นหนังงัวป่ะครับนี่ อ่าหนังงัวใหญ่ครับพี่น้อง อึ๊บอืม อ๋อดอกงามยังครับผมครับ
เฮ็ดทานบ่บ่
ไม่ทานมัน
อืม บ่บ่แม่น เฮ็ดก้นคกก้นเค้กเพิ่นนั่นบ่จัก เออเออเออ มดกัดมดกัด ฝั่งนั้นเป็นเฮ็ดนาแลบ่ ได้
ดอกงามอยู่พอ
ได้แต่ว่าขากัน บ่กระดอแล้วค่ะ อันนี้เฮ็ดอีหยังบุนี่นี่ที่ไปถามมันอยู่นี่
ครับพี่น้องพี่เพิ่งเห็นหนางงัวครับพี่น้อง
มาทางพี่
พูดหนางงัวเหมือนกัน
เหยียบเหยียบ
อ่าแบบงามเลยครับพี่น้อง อ้าวพอได้เก็บอยู่ครับ บ่เท่าปานใดครับ พี่ครับ อืม
อันนี้ก็ หมูหนึ่งเลย
ตอนนี้คือสิบ่ได้ดอกนะ
ใช่ ดอกนี้บ่เอาดอกเนาะ
เต่ายังเอาเอาตัวพี่
โอ้ตัวนี้ก็บ่ได้ดอกพ่อ
บ่ได้ปะบ่ได้ก็บ่เอาไปตัวใด อืมเอาไว้ให้กินคือซะ
อืม
เป็นเชื้อต่อไป
อันนี้เห็ดเห็ดทานบ่หรือเห็ดหยัง หรือเห็ดทานเห็ดทานค่ะพี่น้องเว้าผิดนึกว่าเห็ดแหล่ นึกว่าเห็ดนาแหล่เห็ดนางแหล่บ่แม่น มันแข็งอยู่ค่ะเห็นเห็ดอันนี้เห็นเห็ดหนาหัวมันจังบ่ บ่จ้า อันนี้บ่ออก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งท่าที่ละปะนงเป็นตาออกอยู่บ่ท่าปะนงว่า
ค่ะเห็ดพี่น้องไป แหล่เห็ดหลังแหล่จ้าแต่ว่าคือมีสองดอก
อยู่น้ำ
หมูจะเอาไปใส่
อยู่น้ำยายรุ่นบ่จาก ลงไปลุมผุนบ่จาก
น้ำไหลลงไปบ่
แม่น้ำไหลลงไป
ดอกพองามๆนี่เนาะนี่เบิ่งแหน่งามเด้นี่
อ่า
เห็ดนาแหล่ไหม
อ่าฟังแล้วนั่นเฮ็ดอัน
ดอกงามนี่ดอกนึง
แดงๆก็แดงอ่าดอกงามแฮง
อืม นี่ค่ะนี่คู่หนึ่ง อืมนี่ดอกนี่
ดอกนี้คือสิบ่ไหวแล้วล่ะ
บ่ไหวแล้วพ่อ อืม
บ่ดอกบ่ดอก
ให้เป็นอาหารกิ้งกือกิ้งกือพ่อ
อืม
มันมีหมู่บ่แม่ ฮะ คืออยู่ผู้เดียวแท้บ่ย่านบ่ ค่ะพี่น้องเขาขึ้นมาแล้วค่ะ เลิกค่ะค่ะพี่น้องเขาลงไปแต่ว่าเขาหันยางอ้อมขึ้นมาเนี่ยค่ะนี่นะผลงานเขามือนี่ได้ผู้ละเต็มตาพอดีค่ะพี่น้องมีคุณแนวเห็ดแต่ว่าโคกเขาไปมันมีแต่เห็ดหนางัวเนาะค่ะ อันนี้ก็สิล้างยากแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่งกันค่ะงามบ่ดอกใหญ่ค่ะ จ้ะจังไดเขาก็สิลงเมื่อแล้วเด้อค่ะพี่น้องได้เวลาแล้วจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนเพจทาง Facebook อีสานบ้านสวนเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ